ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็สั่งของ เป็นหลอดไฟ ในเก๋งโดยสารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในจะเป็นยังไง การแพ็คของก็ถือว่าโอเค แต่เสียอย่างเดียวนะครับ คือจัดส่งมันอยากจะรู้อยากจะเห็นนะครับ เป็นของบริษัทนี้นะครับ ยอดจริงๆ นะครับ การแพ็ค ของก็ มีการกระแทกข้างล่างนะครับ ก็ผมสั่งมา2ตัวเนี่ยอันนี้350อันนี้259 บาทนะครับ เป็นไฟแจ๊สนะครับ ส่วนจะเป็นของจริงหรือของปลอมนั้นเดี๋ยวไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็น ของแท้หรือเปล่านะครับ Made in ไต้หวันนะครับ Made in ไต้หวัน เดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนนะครับวันนี้มา เช็คดู นะครับเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่ง ครับวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ